สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับรถ ซูซูกิ สแมช นะครับคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือว่าเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟไม่ขึ้นนะครับไฟไม่ขึ้นเกียร์ N นะครับเกียร์ว่างนะครับก็เลยได้ไปดูแบตเตอรี่นะครับมาดูตรงแบตเตอรี่ปรากฏว่าสายไฟช็อตอยู่บริเวณแถวนี้นะครับแถวนี้ไหม้เลยนะครับ ตรงนี้สายไฟไหม้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันช็อตตรงไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้สตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับก็คือไฟไม่ออกหัวเทียนเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็จะได้ทำการเช็คสายไฟนะครับว่ามันช็อตกันตรงไหนนะครับมันก็เลยทำให้ สายบวกตรงนี้ไหม้นะครับสายบวกตรงนี้ไหม้ เอาละเดี๋ยวเราก็จะถอดระบบสายไฟมาเช็คนะครับว่ามันขาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ มันก็เลยทำให้ ไฟมันช็อตในระบบนะครับตอนนี้คือว่าหัวเทียนไม่มีไฟสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ผมได้ทำการแกะเอาชุดสีออกมาแล้วนะครับทีนี้ผมได้เช็คสายไฟอื่นเนี่ยมันก็ไม่มีที่มันสายไฟละลายหรือว่าสายไฟที่มันช็อตกันนะครับมีเฉพาะตรงเส้น อันนี้จะเป็นสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับมันจะเป็นสายสีแดงนะครับ เส้นนี้มันจะผ่านฟิวส์ก่อนนะครับผ่านฟิวส์แล้วก็ออกมาตรงนี้แล้วก็เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้มันตรงนี้มันละลายนะครับผมไม่แน่ใจว่า มันละลาย เพราะอะไรนะครับเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับตอนนี้คือว่ารถสตาร์ทติดแล้วนะครับสตาร์ทได้อยู่นะครับ ต่อแบตเตอรี่แล้วสตาร์ทได้เป็นปกตินะครับแต่ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่ผมได้ทำการตรวจเช็ค ขั้วนะครับขั้วสายไฟกล่องไฟนะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปนะครับ กล่องไฟก็โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับก็สตาร์ทได้แล้วนะครับติดอยู่นะครับ กล่องไฟของซูซูกินะครับตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ ของวันนี้เนี่ยเรายังหาสาเหตุไม่เจอนะครับว่าสายไฟละลายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ออกมานะครับแกะโคมไฟหน้าออกมาเพื่อที่จะตรวจเช็คนะครับว่า สายไฟมันช็อตตรงไหนหรือเปล่านะครับมันเลยทำให้ สายไฟเรา ละลายนะครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ผมจะแกะ ชุดโคมไฟหน้าออกมาดูนะครับส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยผมได้ตรวจสอบมาแล้วก็ไม่มีอะไร นะครับไม่มีอะไรไม่มีเสียหายตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเช็คดูกันอีกทีนะครับ